เคยดูหนังเรื่องที่มีพวกปลาโลมาใจดีแล้วรู้สึกแบบว่าอยากจะไปเล่นกับพวกเพื่อนปลาไหมฮะ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของภาพที่เมื่อเพื่อนๆเห็นตอนแรกแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เลยว่ามันมีเรื่องสลดหรือว่าจังไรอะไรแฝงอยู่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆรู้แล้วเนี่ยแอดเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องจำเรื่องนี้ไปตลอดกาลแน่ เอาเป็นว่าเราก็มาฟังกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ดีกว่าครับ ภาพแรกนะครับก็จะเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอเนี่ยดูเหมือนกำลังหลับอยู่ฮะ ซึ่งตอนแรกที่แอดเห็นภาพนี้นี่ก็แบบแม่ทำไมมันช่างเหมือนกับหนึ่งในตัวร้ายของเกม อาร์ อี แปด เสียเหลือเกิน แต่พอไปหาเนื้อเรื่องเบื้องหลังภาพนี้มาดูนะครับ ก็พบว่ามันก็คล้ายๆจริงๆนั่นแหละ คือรูปนี้นะครับมันเป็นรูปของผู้หญิงที่มีชื่อว่าโลอานาคอนตันติสกูหรือว่าแม่นางโลอาน่านะฮะ ซึ่งเขาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิประหลาดในประเทศโรมาเนียเนี่ยแหละ โดยช่วงที่เธอมีชีวิตอยู่นะครับ มันจะเป็นประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย ฮะ ซึ่งไอ้ลัทธิประหลาดที่เธอได้นับถือเนี่ยมันชื่อว่าโซโรอัสเตรียน หรือว่ามันจะเป็นศาสนาหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ที่เขาจะบูชาไฟกัน ทว่าไอ้เมืองที่เธออยู่เนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับเขาเป็นคริสเตียนไง ก็เลยทำให้ศาสนาโซโรอัสเตรียนที่เธอนับถือนะครับ มันดูเป็นเหมือนพวกลัทธิบูชาผีบ้าซาตานอะไรไปงั้นเลย ดังนั้นนะครับ คนในหมู่บ้านเนี่ยก็เลยปล่อยข่าวต่างๆนานาลือไปครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเธอเนี่ยออกมาลักพาตัวเด็กลวงคนในหมู่บ้านไปแล้วเอาตัวคนเหล่านั้นเนี่ยไปดื่มเลือดบูชาให้กับซาตานครับ โดยมีหัวโจกเป็นบาทหลวงสองคนครับ ที่เขาได้เห็นเด็กเนี่ยที่หายไปจากหมู่บ้านหลายๆคนก็เลยมโนไปว่าต้องเป็นฝีมือของแม่นางโลวาน่าแน่เลย ก็กล่าวหากันไปนานาครับจนกระทั่งเธอเนี่ยสุดท้ายแล้วถูกมองว่าเป็นแม่มดเจ้าลัทธิไปซะงั้น และพอข่าวมันถูกปั่นได้ถึงช่วงหนึ่งนะครับ ชาวบ้านต่างๆเนี่ยก็ต่างรวมกลุ่มม็อบมาเพื่อที่จะกำจัดเธอครับ โดยในวันที่สองเดือนตุลาคมของปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็ได้เริ่มแผนการที่เขาวางมาแล้วครับ ก็คือบุกเข้าไปบ้านเธอเลยครับ พังประตูไม้อันเก่าๆที่อยู่หน้าบ้านเธอเนี่ย ก่อนที่จะไปจิกหัวเธอนะครับ แล้วก็ลากออกมาตามถนนแบบที่ไม่ให้เธอเนี่ยได้ยืนลุกขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการรุมเฆี่ยนตีเธอตลอดทางที่ถูกลากไปครับ ซึ่งเดชะบุญเธอไม่ตาย หลังจากที่ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับ ชาวบ้านก็หยุดรังแกเธอละ มันก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ ที่เขาคงจะไม่เชื่อเรื่องแม่มดเนี่ยแหละ ก็มาช่วยเธอเอาไว้ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำตัวแม่นางโลอาน่าเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล แต่เรื่องเนี่ยมันดันไม่จบนะครับ สองวันหลังจากนั้นเนี่ยแม่โลอาน่าก็ได้ออกจากโรงพยาบาลมาเพื่อที่จะมารักษาตัวต่อที่บ้าน ซึ่งสภาพเธอตอนนั้นก็แบบอ่วมช้ำอ่วมระทวยเลย คนที่บ้านเธอก็แบบเฮ้ยไหวเหรอเห็นอะไรเป็นอย่างนี้ เธอก็แบบโอ้ยไหวฉันไม่เป็นไรหรอก ทว่าวันต่อมานะครับ เธอก็ถูกพบว่าได้เสียชีวิตอยู่คาบ้านแล้ว ในตอนแรกเองนะครับครอบครัวของเธอเนี่ยก็ต่างคิดว่าเธออาจจะออกมาจากโรงพยาบาลเร็วไปหรือเปล่าแผลยังไม่หายดีหรือว่าหมอเนี่ยรักษาไม่ดีหรือว่าเธอทนพิษไม่ไหวตายไปอะไรยังไงอย่างนั้นแต่พอมีการตรวจไปเรื่อยๆให้ละเอียดขึ้นหน่อยนะครับก็พบว่ามันน่าจะไม่ใช่การตายธรรมดาละมันจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ คือสภาพตอนที่คนมาพบศพเธอตายนะครับเธอก็จะนอนอยู่บนโซฟาตัวหนึ่งฮะด้วยท่าทีเหมือนกับนอนหลับไหลไปไม่มีอะไรเลยแต่ว่ารอบๆของโซฟาที่โลอาน่าได้นอนอยู่นะครับมันก็จะมีพวกสมุนไพรเครื่องเงินเครื่องทองหรือว่าของแปลกๆที่น่าจะเอาไว้ใช้ทำพิธีกรรมเนี่ยวางอยู่เพียบฮะและหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมีจอกอันหนึ่งซึ่งมีรอยเลือดแห้งๆติดอยู่ในจอกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยตามร่างกายของเธอที่เหมือนกับจะแต่งตัวมิดชิดนะครับพอเขามีคนไปเปิดเสื้อผ้าเธอมาดูเนี่ย ก็พบว่ามันมีรอยบาดแผลเปื้อนมากมายเลยครับซึ่งน่าจะเกิดจากการที่มีของมีคมเนี่ยได้กรีดตามเนื้อตามตัวเข้าซึ่งหลังจากการที่ตรวจสอบทั้งหมดนะครับก็พบว่าโลอาน่าเนี่ยอาจจะได้เสียชีวิตจากการสูญเสียเลือดมากเกินไปแล้วก็ได้รับเลือดมากเกินไปเช่นกันจนทำให้เธอช็อกฮะซึ่งเพื่อนๆฟังถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะงงใช่ไหมมันจะเป็นไปได้ยังไงเสียเลือดไปแล้วยังได้รับเลือดมากขึ้นอีกเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือว่ากันว่าโลอาน่าเนี่ยเธอได้กรีดเลือดของตัวเองออกนะครับเสร็จแล้วก็นำมาใส่จอกที่วางอยู่นั่นแหละก่อนที่จะดื่มมันเข้าไปอีกรอบครับเพื่อเป็นเหมือนกับการทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างซึ่งเธอเนี่ยก็จะทำมันซ้ำๆซ้ำๆกรีดใส่จอกแล้วก็ดื่มเลือดกรีดใส่แล้วก็ดื่มเข้าไปจนกระทั่งเธอนะครับได้เกิดอาการช็อกแล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปเอง ว่ากันว่าเรื่องนี้นะครับมันเป็นพิธีกรรมสุดท้ายฮะที่เธอได้ยอมสละชีวิตเธอเพื่อร่ายคำสาปใส่ไอ้ทุกคนที่มารุมทำร้ายเธอนั่นน่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะผลของคำสาปหรือว่าเรื่องที่บังเอิญที่มันได้เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะฮะมันทำให้ผู้คนต่างๆเนี่ยต้องแตกตื่นกันเลยทีเดียว คืออย่างแรกนะครับไอ้พระบาทหลวงสองคนที่ได้ไปกระจายข่าวว่าเธอเป็นแม่มดไปจับเด็กในหมู่บ้านมากินจนก่อให้ผู้คนเนี่ยก่อม็อบแล้วก็บุกเข้าไปลากเธอถึงบ้านมาจนถึงกับความตายนะครับ ทั้งสองคนนี้นะครับก็ได้ตายด้วยความผิดปกติที่เป็นโรคเกี่ยวกับเลือดทั้งนั้นเลย และต่อมาหลังจากนั้นไม่นานนะครับไอ้หัวโจกสองคนที่เป็นแก๊งได้ไปรวบรวมม็อบในตอนนั้นน่ะก็ตายคู่อีกเช่นกันครับ ซึ่งคนแรกนะครับเขาได้ตายโดยการโดนไฟคลอกตายส่วนคนที่สองเนี่ยก็ตายโดยอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ไปเดินเล่นอยู่ท่ามกลางฝนฮะเสร็จแล้วก็มีฟ้าผ่ามาเปรี้ยงแต่ไม่ได้ลงหัวกระบาลแกนะครับไปลงกิ่งไม้ข้างบนที่อยู่หัวกระบาลเสร็จแล้วกิ่งไม้มันก็หักลงมาฮะโค่นปากตกลงมาที่ตัวเฮียแกไส้แตกเลย ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยถ้าใครจะมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะแต่ถ้าว่าข่าวเรื่องคำสาปของเธอนะครับมันก็ยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะ คือมันมีเรื่องเล่าครับว่าถ้าหากใครเนี่ยได้ไปเห็นรูปภาพตอนที่เธอกำลังนอนตายคือไอ้รูปภาพที่นอนอยู่บนโซฟานั่นนะฮะ คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องคำสาปครับ อย่างเช่นมีอาการโดนผีอำทั้งๆที่ว่าเขาไม่เคยประสบอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ เป็นคนที่มีสุขภาพดีเสียด้วย หรือว่าจะเป็นอาถรรพ์อะไรแปลกๆ เช่นสูญเสียคนในครอบครัว สูญเสียเงินกระตัง จนไปถึงการเสียชีวิตของบุคคลที่ได้มาเห็นภาพนั้นเองครับ แล้วว่ากันว่าคำสาปนี้เนี่ยมันก็ยังได้ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะอ้าวว่าแต่ไอตอนที่แอดตัดต่อคลิปนี้แอดก็ได้มองเห็นหน้าเจ๊แกไปแล้วไม่ใช่เหรอ อิบอายละ เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงของแอดในคลิปวันต่อไปนะครับ ก็ให้คิดได้ว่าแอดเนี่ยโดนคำสาปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นอย่ารีรอครับ รีบมาเหมาสติกเกอร์ลาย FNDiary ให้เป็นค่าน้ำค่านมให้กับแอดก่อน แล้วเราก็มากับเรื่องต่อมาครับ ที่แอดจะขอแนะนำให้รู้จักกับตัวละครเอกของเรื่องนี้ก่อนก็คือ บักแดเนียลฮะพ่อหนุ่มรูปเยาว์เขางามที่มีความเป็นฮิปปี้สุดๆ คือเรื่องราวของชีวิตผู้นี้นะครับ แอดก็ไม่รู้จะหาอะไรมาอธิบายชีวิตเขาแล้วกัน เอาเป็นว่าเพื่อนๆต้องมาฟังวีรกรรมของเขาดีกว่าครับ โดยเรื่องนี้นะครับได้เริ่มต้นขึ้นที่สวนน้ำแห่งหนึ่งของฟลอริดาครับ ก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยในวงเล็บบักแดเนียลเนี่ยแหละ ที่ได้บุกเข้าไปในสวนน้ำตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ตรงไปยังอ่างน้ำที่ใช้เลี้ยงพยูนฮะ ก่อนที่จะถอดเสื้อถอดรองเท้าแล้วก็กระโดดน้ำลงไปตุ้มไปว่ายน้ำเล่นกับพยูนข้างล่างทั้งหลายแหล่เลยนะครับ ซึ่งพอรุ่งขึ้นเนี่ยพนักงานที่เขาเข้ามาเห็นก็แบบโอ้โหมีชายหนวดอะไรลงไปเล่นกับพยูนแบบนี้ด้วย ก็แจ้งตำรวจมาจับสิครับ ซึ่งบักดาเนียลก็บอกว่าก็ที่เขาลงไปเล่นกับพยูนนะก็แค่อยากจะเป็นเพื่อนกับปลาพยูนเท่านั้นเอง พอตำรวจได้ฟังเสร็จแล้วก็งืดไปเลยครับ ซึ่งตำรวจก็จับเขาไปเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเขามากครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บุกเข้าไปทำร้ายหรือบุกเข้าไปขโมยใครแค่บุกเข้าไปเล่นน้ำกับปลา ตำรวจก็เลยไม่รู้จะแจกโทษอะไรนอกจากแค่ตักเตือนเขานะครับ เราพอจะเห็นถึงความอินดี้ของบักแดเนียลไหม ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะ ก่อนหน้านั้นเองนะครับบักแดเนียลเนี่ยก็เคยทำอะไรตามใจตัวเองแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง คือในช่วงยุค แปดสิบ นะครับ มันจะมีเกมเกมหนึ่งที่ออกมาแล้วก็ดังสนั่นอย่างมากในโลกฝรั่งฮะ ชื่อว่าเกม Ultima ซึ่งไอตัวเกมนี้นะครับ มันเป็นเกมที่จะเป็นยังไงแอดก็บอกตรงๆไม่ได้เพราะไม่เคยเล่น แต่รู้ว่าเกมนี้มันดังนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยแดเนียลนะครับที่เขาเคยเล่นเกมนี้เนี่ยก็เกิดชอบเกมนี้ขึ้นมาครับ คือชอบถึงขนาดอยากจะไปแสวงหาบ้านของผู้สร้างเกมนะครับ อารมณ์คงจะประมาณแบบติ่งดาราที่แบบคลั่งดาราถึงขั้นสุด ซึ่งเมื่อเขาหาบ้านผู้สร้างคนนี้เจอนะครับ บักแดเนียลเนี่ยก็เดินเข้าไปเคาะประตูของคนสร้างเกมครับ แต่ทว่าก็ไม่มีใครตอบเลย บักแดเนียลเนี่ยก็เลยเดินจากไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เดินกลับมาใหม่ครับ ด้วยความที่แบบอยากจะรู้จักกับผู้สร้างเกมคนนี้มากไง แต่เขาก็ยังไม่เจออยู่ดีครับ เขาก็ร้อนใจสิแบบโอ้โหไม่อยู่บ้านใช่ไหมงั้นก็ได้ก็พังบ้านเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ทุบกระจกเข้าไปแล้วก็ตรงดิ่งไปยังห้องนอนห้องหนึ่งของบ้านผู้สร้างเกมคนนี้นะครับ คือแบบนี่มันจะโกลดี้ล็อกฉบับ modern หรือไงเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆนะครับไอ้ผู้สร้างเกมคนนั้นนะเขาก็อยู่บ้านแหละแต่เขาหลับอยู่เพราะบักแดเนียลเนี่ยแกเล่นมาเคาะประตูซะแบบตอนดึกตอนค่ำใครจะมาเปิด แล้วไอ้คนสร้างเกมนั้นนะครับก็คงจะแบบหลับดีมากครับมีคนทุบกระจกเคาะประตูอะไรนี่ก็ไม่ได้ยินเลยจนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปไปถึงตอนเช้าครับเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินสำรวจบ้านอะไรเนี่ยก่อนที่จะพบว่ามีไอ้หนวดเคราลุงลังหน้าไหนก็ไม่รู้นะครับมานอนอยู่บนเตียงเขาเรียบร้อยแล้วพอเจอแบบนี้เนี่ยฮีแกก็แหกปากโวกเวกตะโกนโวยวายแจ้งเรียกตำรวจให้มาจับทันทีทว่าเหมือนเดิมครับตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถเอาความผิดอะไรได้เพราะบักแดเนียลเนี่ยเฮียก็แบบไม่ได้ทำความผิดอะไรร้ายแรงใช่ไหมนอกจากพังกระจกบ้านเขาเท่านั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้รู้จักกับบักแดเนียลเนี่ยก็บอกว่าฮีเนี่ยเป็นชายที่ดีเป็นชายที่สุภาพไม่มีพิษภัยอะไรหรอกแค่อาจจะแบบตองตองเท่าหน่อยเองคือแบบคนในละแวกเขาคงจะเข้าใจบักแดเนียลดีนะครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยบักแดเนียลเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมเข้ากับลัทธิแปลกๆอันหนึ่งฮะลัทธิอีกละแต่คราวนี้นะครับก็จะไม่ใช่ลัทธิแบบเวทมนต์คุณไสยอะไรเหมือนกับเรื่องแรกนะจะเป็นลัทธิแนวฮินดูนะครับที่เขาเนี่ยจะมีสมาคมตั้งเอาไว้ช่วยเหลือพวกคนจนแล้วก็ให้คนมาทำบุญอะไรแบบเนี้ย แล้วพอบักแดเนียลผู้ฮิปปี้ผู้นี้ไปเห็นลัทธินี้เขานะครับก็โอ้โหถูกใจเลยก็ไปขอสมัครเข้าครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในลัทธิแบบใช้ชีวิตเป็นบ้านเลยนะครับคือเข้าไปกินนอนในนั้นเลยแหละครับทว่าเขาก็ไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์อะไรนะคือลัทธิจะสอนอะไรมาเนี่ยเขาก็ไม่เรียนฮะก็ได้แต่ไปเที่ยวไล่เที่ยวคือเหมือนกับคนที่ไปกินของฟรีอยู่ในโรงเจนั่นแหละแล้วมันก็จะมีเรื่องแปลกๆที่แดเนียลมักจะชอบทำนะครับก็คือข้างหน้าของเทวสถานนั้นน่ะมันก็จะมีลานกว้างอยู่ซึ่งไอ้ลานกว้างนี้เนี่ยมันก็จะมีนกอยู่เพียบเลยใช่ไหมพอคนเข้ามาทำบุญเนี่ยเขาก็เอาของมาแจกจ่ายนกอะไรกันบ้างบักแดเนียลนะครับก็จะปักหลักนั่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละพร้อมกับสมุดจดเล่มหนึ่งครับที่เขาจะคอยจดพฤติกรรมของนกทุกตัวที่มารับอาหารเลยว่านกมีพฤติกรรมยังไงจะเดินเล่นอะไรยังไงนะครับเขาก็คงจะเป็นคนที่รักสัตว์มากนั่นแหละ และวันหนึ่งครับแดเนียลก็ไปพบกับเจ้าลัทธิแล้วก็บอกว่าเขาจะฝึกวิชาในการไม่พูดซึ่งอันนี้แอดไม่แน่ใจว่าจะอธิบายเป็นไทยยังไงนะคือมันจะเป็นหนึ่งในวิชาที่เขาแบบสาบานตนว่าจะอยู่กับพระเจ้าเงียบๆโดยที่แบบไม่พูดอะไรเลยกับคนรอบข้างเพื่อให้แบบตัวเองได้แบบสัมผัสกับพระเจ้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็มันคงจะเป็นวิธีการฝึกแบบอินดี้ตามสไตล์เขานั่นแหละครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะฮะเขาก็ได้ไปถูกตำรวจจับเนื่องจากข้อหาที่เขาได้ไปขโมยทอฟฟี่ในร้านสะดวกซื้อนั่นแหละครับซึ่งตำรวจเนี่ยก็พยายามสืบสวนสอบสวนเขาครับแต่เขาก็ไม่พูดตอบฮะใช้เป็นการเขียนตอบแทนบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังฝึกวิชาในการไม่พูดอยู่นะ แล้วก็ได้อธิบายสาเหตุให้ตำรวจได้อ่านเป็นนานาครับ คือถ้าแอดเป็นตำรวจนี่แอดก็คงงงอะตำรวจก็แบบเอออวิชาอะไรจะฝึกแต่ว่านี่ขโมยของเนี่ยตำรวจก็ต้องขอแจกโทษให้เข้าคุกไปสามวันก่อนล่ะ แล้วพอเขาเข้าคุกไปเสร็จนะครับ เขาก็ออกมาแล้วก็เดินเร่ร่อนไปตามความอินดี้ของเขาต่อ จนกระทั่งกลับมาสู่สวนน้ำแห่งแรกที่เขาได้บุกเข้าไปในตอนแรกใหม่ฮะ คือคงอยากจะกลับไปเล่นน้ำกับพยูนอะไรเหมือนเดิมละมั้ง แอดก็ไม่เข้าใจความคิดของเฮียนะ บอกตรงๆ แต่ว่าเขาก็ได้มาเยือนสวนน้ำนี้ในตอนเช้าครับ เพื่อที่จะมาสำรวจลู่ทางอะไรในนั้นนั่นแหละ ก่อนที่จะพบอะไรที่เด็ดไปกว่าพยูนครับ นั่นก็คือปลาวาฬเพชฌฆาต ซึ่งครั้งแรกที่เขาได้เห็นมาเนี่ยก็ไปเห็นตอนที่เขากำลังฝึกปลาวาฬอยู่ครับ ก็เลยคงจะรู้สึกทึ่งมากแบบโอ้ปลาอะไรมันแสนรู้จังเล่นกับคนได้ด้วย ก็เกิดอาการอยากเล่นขึ้นมากับปลาครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่พนักงานสวนสัตว์ไงจะไปเล่นอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม แล้วทายสิฮะเขาทำยังไง ก็เหมือนเดิมครับแดเนียลเนี่ยก็กลับไปที่บ้านครับไปใส่เสื้อว่ายน้ำอะไรให้เรียบร้อยเลย จัดแจงกระป๋องกระเป๋านะครับ หลังจากนั้นก็เดินกลับไปที่สวนน้ำแห่งนั้นในตอนกลางคืน แล้วก็แอบปีนเข้าไปครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาไปหลบพวกกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ได้ยังไงนะ แต่ก็เอาเถอะเขาก็บุกเข้ามาได้ครับ เสร็จแล้วก็ตรงดิ่งไปยังบ่อน้ำที่มีปลาวาฬเพชฌฆาตอยู่เลย ก่อนที่จะถอดเสื้อถอดกางเกงนะครับ แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำกระโดดลงตูม คือคงแบบหวังจะเล่นกับปลาวาฬเหมือนกับที่เขาเคยทำกับปลาพยูนมาเมื่อหลายปีก่อนมั้งครับ แต่นี่มันปลาวาฬเพชฌฆาตไง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเพชฌฆาตนะครับ ไอ้วาฬนี้เนี่ยพอเห็นแดเนียลกระโดดลงมาแล้วก็เลยคิดว่ามันเป็นของเล่นชิ้นใหม่แน่ๆเลย ก็เลยว่ายน้ำไปต้อนรับบักแดเนียลครับ โดยการงาบขาแล้วก็ลากฮีลงอ่างไปแบบไม่รีรอเลย ส่งผลให้แดเนียลนะครับจมน้ำตายไปในที่สุด ซึ่งมันก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ปลาวาฬเนี่ยก็คงจะคิดว่าแดเนียลเนี่ยเป็นของเล่นมันจริงๆครับ ก็ทำการจับแดเนียลโยนขึ้นโยนลงแล้วก็ฉีกร่างบักแดเนียลเป็นชิ้นๆ จนกระทั่งต่อมาในตอนเช้านะครับ เจ้าหน้าที่สวนน้ำเนี่ยก็แบบตกตะลึงเลยว่านี่ปลามันทำอะไรของมันอยู่ ซึ่งพอจ้องดีๆนะครับ ก็แบบเฮ้ยมันมีไอ้บ้าเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในปากปลาได้ยังไง ก็พยายามจะเอาร่างของบักแดเนียลที่ไร้ชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ ออกมาจากตัวปลาครับทว่าเหมือนกับปลาวาฬเนี่ยมันก็จะไม่ยอมปล่อยฮะคงคิดว่าบักแดเนียลเนี่ยมันจะเป็นของเล่นชิ้นใหม่อะไรจริงๆ จนในที่สุดนะครับทางสวนน้ำนี่เนี่ยก็เลยต้องไปเอาเครนแบบพิเศษมาฮะเพื่อที่จะมาแบบสอยตัวปลาขึ้นให้มันแบบลอยอยู่เหนือน้ำอะฮะที่จะไม่มีฤทธิ์ก่อนที่จะค่อยๆง้างแล้วก็งัดเอาบักแดเนียลที่มันคาบอยู่เนี่ยออกมา ซึ่งเพื่อนๆคิดว่ามันจะใช้อะไรอธิบายนายคนนี้ดีครับ หรือว่าชอบเรื่องไหนมากกว่ากันเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าหากใครมี fan art อยากจะส่งมาแล้วก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย